เอาไปปลูกตัวกะ อ๋อ
สวัสดีพี่น้อง
บ่ทันได้เห็นเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ได้บ่
สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่ส้มสองอาเต้ก็อยู่ดีไม่แห้งทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้ออยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องเด้อมาพบพ้อกับแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มีแห้งสู่ทุกคน
คำแรงมาแม่ใหญ่เขียว เกียม เฮ็ดกับข้าวเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อืม แม่ใหญ่เขียวเสียนเฮ็ดเมนูแกงปลาพี่น้องแกงแกงปลาเคิงอีกลูกสาวซื้อมา
มันดูสแกน
แกงปลา ให้ผมพี่น้องได้เบิ่งได้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร้านเป็น
เป็นกุ๊กมัน
ให้ร้านเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ยนางบุ้มก็สิเพิ่นสิพัดกบสบายดีพี่น้องแม่ใหญ่เขียวสิเป็นนั่นทำอาหารเนาะอาหารแรงพี่น้องเอ้ย สิแกงปลาเนาะตอนนั้นบ่ได้อันนั้นผู้ขาเอาตอนปลาลงบาดนี้เสียมัน ปลาเด็กก็ลวกใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาก็ลงเลยแต่มันน้ำผุดรวยๆพุ่นเลยบาดนี้แป้งนัวลงบาดนี้ ใส่ดอกผักอีหุ่มผักอีลุ่มบ่คือผักอีหุ่มแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ภาษาไทยเอิ้นดอกกระจ้อน
ดอกกระจอนบ่บ้านเฮาผักอีหุ่มบ้านก็จะว่า
อืม อืม บัว
มักเล่นผักบัวหอมใบหอม
เล่น
ใบอีตูเนาะใบนางตูใบอีตูบ้านเฮาเอาภาษาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
มาลองส้มเบิ่งพี่น้องเอ้ย แบบวิธีง่ายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลงพี่น้อง
อืมตอนใหญ่ดิ
ตอนกับตอนใหญ่ๆเลยมีใหญ่เคี้ยวบ่เห็ดน้อย จากเนาะผัก ดอกผักอีหุ่มบ้านลงพี่น้องเอ้ย
สำไข่มดแดงนะพักนึงกันดิเออคือไข่มดแดงเลย
แซ่บเลยลูก
อืม แซ่บมันดอกกระจ้อนดอกอัน
อืมแซ่บนะ เบิ่ง เอาผักมาอึดก็เด้อ เบิ่งผักน้ำลูกกับผักน้ำ จักบอนผักนะจำตัวแดงคือเก่านะ
ตัวนี้นะ
อืม มันเห็นไหนเด้อ
เห็นจะบ่
นี่เห็นเลยลูก เห็นหมอพี่ยังไหม
อืม
เห็นอาอ่าหลังจากนะสับอีลุมบ้านลงแล้วก็ มะเขือเทศพี่น้องเอ้ยอืม
อืมเทลงไป ที่ผู้ขาว่าเมื่อกี้ว่าดอกกระจ้อนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นผู้ขาก็ลืม
ร้านร้านก็บ่จำได้เนาะ
อืม ดอกมะลุมพี่น้อง
อืม
ดอกมะลุมภาษาไทยเพิ่น
สิ อึดลงหน่อยหนึ่ง
ดอกแก ดอกเนี้ยก็
ไก่เจ้า
บ่แม่น
อืม
พักกล้องนะตัวลูก พักนะตัว ยังขนาดผักบ่
บ่
เนี่ยมันสิบ่กันเลยเวลามันลูก
บ่เลยนะ มันก็ได้สามนาที
หลังจากนะคะ
ต้นหอมลงพี่น้อง
ต้นหอมลงกับผักอีผักอีตูพี่น้องเอ้ย
ผักแมงลักพี่น้องใบแมงลักหรือผักอีตู่นะพี่น้อง
บ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย
อืม
คนกัน
หอมทวนๆพี่น้องเอ้ย
ที่จะกิกพี่น้องเอ้ยถ้าคนร้ายมันสิหมุนนะนี่ เป็นเนื้อปลาเป็นเนื้ออ่อนเนาะ ลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง <coughs> พักเนี่ยเนี่ยลูก อร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ย
มันลูกโดด
เรียบร้อย ผักเนี่ยอีกลูก มาเบิ่งเมนูแม่อาเต้เพิ่นผัดกบพี่น้องเอ้ย
ผัดกะเพรากบ
ผัดสะเพรากบอืม
ผัดกะเพรา กะเพรากะเฮือ ผัดกะเพรากบนะพี่น้อง
ผัดกะเพรากบ ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยตีน ตีนกบกับขยาอยู่ อ้ายเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าอัน
เน้นยัง
มัน มันมีเกล็ดลับมันเพิ่นว่าไปพันตีนมันกันได้สิหากินหมานเพิ่นว่าไอ้เบน <laughs> ลองต้มเบิ่งพี่น้อง หลังจากน่ะพี่น้องเอ้ย
เอาหัวหอมใหญ่
หัวหอมใหญ่ลง ลองซีมีแม่อาเต้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่การเพิ่นก็มาเฮ็ดกับข้าวสู่ อ้ายเพิ่นกิน
ปรุงแม็กกี้ ไม่ต้องใส่ได้อย่างเข้ม
วิธีการปรุง
ซอสหอย เยอะๆจะได้อร่อย น้ำปลา มีน้ำตาลนะพี่น้อง
น้ำตาล
แล้วก็ที่เอาออกรสที่เผ็ดๆมันหวานนิดหนึ่ง
ให้พ่อแม่ได้เบิ่งได้ส้มเนาะ
นี่เป็นรสดีนะพี่น้อง
รสดี มีใหญ่เคี่ยวก็เฮ็ดตามคำขอเนาะเพิ่นว่าเอารสดีใส่กระปุกมีใหญ่เคี่ยวก็มาเอากระปุกแดกใส่โลดพี่น้องเอ้ยขอโทษนำ เฮ็ดตามคำขอของ เอฟ ซี ทักมาหา ขอขอบมขอบใจพี่น้องเอ้ยสินะก็แม่ใหญ่เคี่ยวก็ใส่แต่อันนั้นมีอันอย่างแม่นางบุ้มก็บอกแม่ขอโทษแม่อาเต้มันก็บอกอยู่ใส่กระปุกเมียนแน่ครับ ขน้อยก็บ่ได้ใส่ ส้มต่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เอา ใบกะเพรา ใบกะเพราลงนะพี่น้อง
สะเพราลงพี่น้องเอ้ย คนเข้ากันให้ละเอียดพี่น้องเอ้ย
รอใบกะเพราถากินเลยเนาะ
แล้วเรียบร้อยสิสัตว์พี่น้องเอ้ย เราผสมกินพี่น้องพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคาก็ไม่ใหญ่เกี้ยว
เป็น โอ้ย
โอ้
ไปได้
แม่ใหญ่เกี้ยวก็จะกินก็จะให้อันพี่น้องได้เบิ่งได้ส้มนำกันอยู่พี่น้องเอ้ยยามกินข้าวกินน้ำก็เฮ็ดได้คากล้อง
ได้แล้ว
ลองส้มพี่น้องเอ้ยกับข้าวแม่อาเต้เนาะ มีแกงปลาเคิงแล้วก็
สูตรแม่ใหญ่เขียวผัดกะเพรากบ
ผัด ผัด ผัดกะเพรากบพี่น้องเอ้ยกินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น้องอาเต้เห็นว่าหน้าตาจืดๆแบบนี้ก็จี๊ดจ๊าดเดินพี่น้องเอ้ยหมักพริกบ่แดงบ่ได้ใส่หมักพริกแดงใส่หมักพริกแห้งเนาะหมักพริกแห้งบ้าน
มันกบ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้
เฮา น้องเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้
ออืม
ทำกันเด้อ
อ
มีอัน อ้ายเพิ่นกับน้องเพิ่นกินข้าวนำกัน มี เอฟ ซี อันท่านคนหนึ่งเนาะเพิ่นทักมาว่าบ่าวเบนนั่น เป็นญาติเนี่ยใดเนาะเพิ่นว่า
ลงมือได้อยู่พี่น้อง
บ่าวเบนน่ะเป็นอันหลานของแม่ใหญ่เขียวลูกของอ้ายเนาะ
เอาพี่น้องมากมาก
ก็มันนี่ผู้ขาคอมเมนต์ไปแล้วไปจับกดใจจ้าปังไดพี่น้องเอ้ยงมหาเท่าๆที่ๆก็บ่เห็นแม่ใหญ่เขียวนั้น
เขาเจ้ากับเขาเจ้าใหม่นะพี่น้อง
แม่ใหญ่เขียวสิบอกเด้อพี่น้องเด้อ
เอาน้ำมันเริ่ม
มากินข้าวนำแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่เขียวเป็นตากล้องได้
นี่แหละ
ขากล้องก็คือผู้ขาถ่ายให้เบิ่งและตั้งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เรื่อง
แม่อาติยังบ่ทันได้ไปปากซองเนาะบ่ทันเข้าในเมือง พอเอ้ยมีหมอดในพอเอ้ยนั่นน่ะ
อืม
หมอดแน่นะ
อืมแกงปลาใส่ดี
เป็นยังเป็นหวัดเป็นไอบ่แม่นน้องอาติก็เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเป็นไอ เนื่องจากว่า
มันบ่กินผัดกะเพรา
เนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่แม่ใหญ่เกี้ยวก็ยังเป็นเลยๆแพ้พี่น้องเอ้ย
ขาดน้ำ
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อพออาตินะท่านได้มาพออาตินะ <coughs> ย่านว่า เอฟ ซี ถามหาเนาะอาตินอนเดี๋ยวนี้ นอนหลัดแรงอาตินะพ่อใหญ่ก็เป็นปั้นเขาแล้ว
ผักออกมันนี่แหละ
แม่ใหญ่คุณ พี่น้องเอ้ยพระเอกน่ะนอนหลับแรงพระเอกประแดกหาอยู่อักอักอยู่นี่ กินข้าวน้ำพ่อใหญ่เพราะว่า
รับค่ะค่ะ
รับค่าผ้าขาวเลยนอนให้กึ่งดึงนะผ้าขาว
เอาให้ยังเอานมมาดู เอานมมา
เอาคนอยากกินตู้
ดังเลยนะ
อยากกินจู้บ่ลูกบ่อยากกิน
ดังเลยนะ
คนอยากกินตู้นอนคนอยากกินตู้นอน
จู้บ่ อากาศซะลูก
เอามาลูกล่ะ เอาจะกินตู้นอน
อืมอากินจู้ซะกับพ่อใหญ่ลูกล่ะอะ นอนหลัดแรงพี่น้องเอ้ย
อ่าคนอยากกินตู้กับคนอยากกินตู้อยากกินตู้ก็กินอยากกินตู้
น้ำก็ท่านได้อาบเลย นอน
อยาก
ตื่นพุ่นแหละคักๆจังสิอาบน้ำให้เพิ่น
แนวค่ะ
กินตู้อยากกินตู้
พ่อใหญ่เอ้ย
ตู้ อ่าสบายดีพี่น้อง
ขอบใจพ่อใหญ่เอ้ยขอบใจร้านนอนมาแต่น้ำร้านน้อยนะพี่น้องเนาะ
ขอบลานนอน ขอบลานนอน
มาหนนี้สิกดคลิปไว้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องอันติแม่ใหญ่เขียวนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆแล้ว
เราเอากูเป็นหนัง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคำว่าความจาบ่คักบ่แน่กะแม่ใหญ่เขียวยอมรับเด้อพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง อย่าถามหาแม่ใหญ่คุณผู้ขาสิเว้าต่อแม่ใหญ่คุณเพิ่นบ่ได้กินข้าวนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ถ้าสุขขออวยใส่ให้พร เอฟ ซี ทุกๆท่านจงอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเถินสบายดีบ๊ายบาย